มือถือโทรตามทามใจ งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่ ข้าจ้างขายของได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานเนินเหนื่อยแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจังใดห่วงใยเหลือ เกิน ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ โทรศัพท์มาซับเหงื่ออาย ทำไทยให้พอเพลิดเพลิน กินข้าวเสียบบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน วอนอายอย่าทำงานพานมุ่งทำเงินจนเกินกำลัง กินข้าวแล้วยัง อีกครั้งที่คำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน
ออกออกไหนออกไหนออกออกไหมออกไหม
กินข้าวแล้วยังอีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมนะครับผมช่วงนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ
ขออนุญาตแทรกรายการจักหน้อยหนึ่งนะครับผมช่วงนี้เนาะวันเกิดแม่นะครับผม ลูกเต้าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้ถ้าเบิ่งเอาเด้อครับผม
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดาว ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
มาแล้วนะครับผมลูกไส้เพื่อนนะครับผมทั้งสองคนนะครับ <laughs> นะครับเป็น
ฉัน ขอ
เป็นอีกหนึ่ง
อะไรได้อย่าง
เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับผมที่
ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม
ลูกเต้านะครับผม เฮ็ดน้ำพอน้ำเมียนะครับ
ใน
หายากนะครับผมสมัยนี้นะครับ
วันที่ไม่มีฉันข้างกาย
ผู้สีมา เฮ็ดแบบนี้นะครับ
ดูแล ตัวเองให้
มาดูแลพ่อเมียนะครับ
ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า
ครับ
ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
คือเลขสวยแต่ครับปีนี้ <laughs> เลขงามนะครับเลขปีนี้นะครับ โอเคนะครับเลขสี่สิบสี่นะครับปีนี้นะครับ เออ
ขอขอให้แม่ได้อยู่ลูกหลานนะครับ
โลกมันหมุน
โดนๆนานๆนะครับ
เวียนเปลี่ยนผัน
เงื่อนไขเรื่องเป็นตัวเลขแต่ว่า
และตัวของฉัน
ขอให้เป็น ยิ่งขึ้นทุกปีแล้วกันอายุ
ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี
นี่นะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมเนาะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ลูกเต้านะครับมีต่อผู้มีพระคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับขอให้มีความสุขหลายๆเด้อครับคุณแม่เฮา ปรารถนาสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาเอาโซนนี้เฮายาวต่อกันแล้วกันนะครับผมเข้าสู่ ช่วงความมองความเสื่อเฮาต่อกันแล้วกันเด้อครับผมครับ
ให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร ให้เธอโปรดจงโชคดี
ค่ะ เมืองหันก็เป็นของลูกชายเลยค่ะเด้อโอ้ยแม่ตื่นจันหลาย <laughs> ว่าว่าเจืองเลย <laughs> ค่ะโอ้ยค่ะหัวจักหักแม่อยู่ที่ลูก คือยังอยู่ไกลอยู่ อันก็หักผัวเนาะ
เพลงหยังนอบ้านนอ
ผัวน่ะมาหักเมีย
เอาเพลงนี้ก่อนโบราณสีดำ
เอาค่ะเอาจังไดก็เอาเพลงอีกเนาะเอาให้ป้าเพิ่นห้องเดี๋ยวเพิ่นก็จะบ่อยู่น้ำเฮาโดนละค่ะเพิ่นอยู่บ้านไกลใกล้ๆนั่นนะคะ <laughs> เพิ่นอยู่บ้านใกล้แฮง เอาเพลงเร็วละค่ะพี่มันจังได๋เต้น เออ พี่มาพี่มา พี่น้องจะเต้นน่ะมัน วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ไปงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่ลง ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า และโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง พระมองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จัดงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ
เป็นมาละสัญญาบอกว่าออกมาตาหน้าเนี่ยที่บอกไอ้แต่งงาน บอก
ก็แดง
เอา
โอ้สนอสนอนละหมอนหูฟังแล้ว
ฟังเสียงเบา
เรียนหัวน้องอยู่
น้องอยู่ เสียงหูน้องอยู่
ยานน้องเสียใจบอกแล้วไว้โอ้รักสีดำว่าเธอเขาจำจากน้องใจนั้น
เป็นหน้าหลังกัน แต่มองหนุ่มใน
เออไม่อยากหรอกไปพี่เพี้ยนเลย
ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น
มาโคเขาหรอก
แต่ว่าฉันคนตายตา ถ้าน้องยิงที่จริงไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาหากพี่วานี้ยังจดจำ เป็นโบสองสีชมพู แต่โบบุกใจหนู ทำไมได้เป็นโบสีดำผูกพี่ตั้งแก่รักแท้สมองไม่จำคอยเพียงเธอจำสัญญายังหาให้เธอ ไม่เกิดละเมื่ออามาเว ไม่เกิดละเมื่ออามาเวอุกใจเดียว
ใส่ละอยู่ใส่
อยู่ใส่
นั่นบ่ได้ราคาลักมันกินน้ำตาเล่นโอ้หอนหาหมอนอนเดือน ตาเดือนตาเลื่อนไป เนี่ยก็ ซ้ำนี่แล้วพอดี ดังอยู่
โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
บอกแล้วว่าให้ยิ่งแน่บอกนึงก็บ่ให้ยิ่ง
รักบ่มและความเจ็บความช้ำ
เดี๋ยวบอกนึงบ่
รักบ่มและความเจ็บความช้ำบ่รักสีดำทำน้องมองมนบ่แล้วก็ละเสียงสาวทั้งเสียงเสียงลองบ่จะจำว่า ฮักเขาวางคอยหัวใจ คม สาวขิงหอนลูก
บอก
แม่ห่อนฮอนสาวขิงฮอน
ตามด้วยสาวขี้ฮ้อน เออเป็นยัง เป็นเพลงอะไรเนี่ย คือบ่ได้ว่ามาพวกเขา เอามาพวกเขาบ่เป็นอะไรมันก็ดูซื่อๆเลย บ่บ่เป็นอีไหนก็ได้เป็นแบบธรรมดา เดี๋ยว มาพวกเขามันมีอันเดียวอย่างว่าเห็นบ่นั่น
โอ้ยคิดอ่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดอ่อน
บ่ได้ดอกมาพวกเขา
นอนก็นอนบ่หลับ ตันเป็นกระสายกระสับ ไปนอนบ่หลับโอ้ยคิดมันฮอน ฮอน